เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับเกม Paladins นะครับ วันนี้เป็นตัว patch ใหม่อัปเดตแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เป็น patch Open Beta ที่ 37 แล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาอธิบายตัว skill ของแชมเปี้ยนตัวใหม่กัน ก็คือ Sha Lin นั่นเองนะ
Sha Lin.
ออกเสียงว่า Sha Lin ใช่ไหมผมเรียกว่า Sha Lin นะ เราไม่ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะ <laughs> Sha Lin ก็ Sha Lin นะ คือว่าเจ้า Sha Lin นะ skill กับตัว loadout นะครับ ทีนี้ผมยังไม่เคยได้เล่นเลยนะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่รู้กันแหละ เวลาที่ตัวใหม่มามันยากนะต้องไวพอสมควรครับในการที่จะแย่งเล่นกับคนอื่นได้นะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะผมจะมาอธิบาย skill แล้วก็แปล loadout ให้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนคลิป gameplay เนี่ยเดี๋ยวไว้หาจังหวะเล่นได้แล้วจะ นำมาให้ชมกันทีหลังแล้วกันนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัว skill นะครับว่ามี skill อะไรบ้างและทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูกันเลย แหน่โหลดนานซะด้วย <laughs> เอาอะไรยังไง โอเคชาลิน
Let's get this done.
ประมาณนี้ โหลดเอา basic นะครับ
An enemy has drawn first blood.
เป็นแชมเปี้ยนสาย damage นะครับสำหรับชาลินนะ damage อีกแล้วนะครับ เป็นนักธนูนะ เรามาดูกัน การโจมตีธรรมดานะครับมีชื่อว่า Longbow นะ เขาบอกว่าจะเป็นการดึงลูกธนูถอยหลังนะครับ และก็สามารถชาร์จ damage ไว้ได้สูงสุดถึง 1,000 damage เลยนะครับ ใช้เวลาชาร์จจนเต็มเนี่ย 1.5 วิถ้าเรากดโจมตีเลยมันก็จะยิงออกไปเลยครับ เนี่ยย้อยตกอย่างนี้เลย นะ
Enemy killing spree.
ความรุนแรงก็ตามระยะทางการชาร์จนะครับเรามาลองยิงดู นะครับ อย่างนี้เลยนะ100 กว่าเองนะ อันนี้คือแบบไม่ชาร์จนะยิงรัวๆ ซึ่งก็พอได้อยู่เรื่องของระยะการยิงนะครับ ถ้าเราเน้นซอย เวลาศัตรูใกล้ตายแล้วเขาวิ่งหนีเราวิ่งบี้นะ วิ่งบี้แล้วยิงใส่เข้าไปครับ ได้อยู่นะ โดนไม่ยากเท่าไหร่ครับ โดนง่ายอยู่นะ เพราะว่าระยะการมันเป็น projectile ที่แบบยิงแบบหยอดๆก็จริงครับ แต่มัน ก็ภายในระยะไกลๆใกล้ๆเนี่ยมันพอได้อยู่ครับเนี่ยยิงโดนทุกเม็ดอยู่นะ เนี่ยโอเค ทีนี้เรื่องระยะของการชาร์จนะครับ ปึ๊บเนี่ยพอมีแสงที่ธนูขึ้นมานี่คือชาร์จเต็มนะครับ ลูกธนูนั้นจะพุ่งทะลวงไป สุดระยะเท่าที่เราจะเห็นเลยนะครับมันจะพุ่งทะลวงไปไกลมากๆครับ ทีนี้เรื่องของความแรงนะครับ ชาร์จเต็มยิงเข้า 1,000 ตามนี้เลยนะ ไม่มี headshot นะครับยิงใส่หัวไม่เกิด headshot
Enemy is unstoppable.
ไม่มีการ headshot นะครับ ไม่ว่าจะยิงธรรมดาหรือว่าชาร์จก็ตามนะ ส่วน ถ้าชาร์จไม่เต็มนะครับ ลูกกระสุนก็จะไปไม่สุดทางนะครับก็คือว่าจะไม่พุ่งเป็นเส้นตรงก็จะหยอดตกกลางทางนั่นแหละ แต่ความแรงก็จะได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นนะ นี่คือยิงธรรมดา ยิงธรรมดาจะหล่นมาตรงนี้นะยิงธรรมดา อยู่ที่การเรา หันหน้าด้วยนะครับ ถ้าหันสูงก็จะไปไกลหน่อยไปหยอดไปไกลหน่อยผมเอาระยะประมาณนี้นะ
Enemy is savage.
ถ้าชาร์จนิดนึงไปไกลขึ้น ชาร์จน้อยลงหล่นมาตามลำดับครับ ชาร์จเยอะหน่อยก็ไปสุด โอเค ชาร์จก็ damage ก็นะครับตามระยะเวลาการชาร์จนะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ถ้าชาร์จเต็มอ่ะ1,000ก็ลดหลั่นตามเวลาเอาครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ลูกกระสุนนี้ไม่มีตัวลูกธนูนะครับ ไม่มีเป็นแบบ reload นะกด reload อะไรไม่ได้ครับ ยิงได้รัวๆอยู่แล้ว
An enemy is immortal.
อยากแรงก็ชาร์จเอาประมาณนี้ สำหรับการโจมตีธรรมดานะครับ ไม่มี trick อะไรแล้วจะมีเรื่องของระยะใช่ไหมเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะ ไกลมากๆเลยครับ จากที่ผมได้ลองทดสอบดูแล้ว ถ้าชาร์จเต็มนะ เนี่ย ไกลแค่ไหนก็เข้า 1,000 เดี๋ยวเราลองดู sky ตรงนู้นสุดลูกหูลูกตาแล้วนะครับหัว นะครับ ไกลแค่ไหนก็ 1,000 ครับ นี่คือข้อดีของตัว Sha Lin ตัวนี้นะ เนี่ย ครับ
Enemy is godlike.
1,000 นะ ส่วนเรื่องของ damage ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น area หรือเปล่า area นะเท่าที่เห็นหรือเปล่า อ๋อไม่เมื่อกี้มันยิงโดนเฉียวๆ
Killing spree.
ยิงโดนเฉียวๆคือมันก็โดนนะ พอธนูปักแล้วเหมือนว่ามันจะมีเป็นควันๆขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันตรงนี้มันโดน damage หรือเปล่า แต่เนี่ยเดี๋ยวลองยิงดูนี่คือตัวเนี้ยถ้าเล็งตรงโดนกลางๆหญิงมันโดนอยู่แล้วนะครับแต่เนี้ยผมจะเล็งเฉียวๆหน่อย ก็ยังโดนนะถือว่าใช้ได้อยู่
Untitled.
นะครับเล็งเฉียวไม่ต้องโดนจนไม่ต้องโดนไปครับโดนเฉียวๆก็ตามนะ damage เต็มครับ 1,000 เนี่ย
5 in a row.
ดูเป้าที่ผมเล็งนะเนี่ยครับ ใช้ได้นะโอ้โหนี่แบบว่าเหมือนว่าหญิงมายืนซ้อนกัน2คนเลยนะเนี่ยก็ยังโดนอยู่นะ
Honorable death.
เรื่องหวังผลการยิงเนี่ยผมว่าโอเคเลยครับก็คือว่าโดนถากๆเนี่ยก็โดนแล้วนะและโดนเต็มด้วยครับข้อดีเลยนะ ยิงธรรมดาล่ะ ยิงธรรมดาก็เหมือนกันเหมือนกันครับแต่ก็นั่นแหละความเบาก็เบาลงเยอะเลย โอเคเหมาะกับการหลอยซุ่มระยะไกลนั่นแหละนะครับคิดว่าเล่นเหมือนคีเนซ่าได้เลยนะ ผมว่า แล้วง่ายกว่าด้วยตรงที่ว่าเราไม่ต้องซูมนะเนี่ย แค่ชาร์จเต็มแล้วยิงออกไปมันโดนนะเนี่ย ชาร์จเต็มแล้วปล่อยไปครับโดนเฉียวๆก็โดนอ่ะ คือผมว่าการเล่นเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกับคีเนซ่า sniper mode เลยนะแต่มีข้อดีกว่าตรงที่เล็งเป้าได้ง่ายกว่าเยอะเลยครับคีเนซ่าต้องซูมนะทำให้ทัศนวิสัยรอบๆตัวมันแคบลงอันนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับ แต่ความแรงก็นั่นแหละของคีเนซ่าเขาแรงกว่าอยู่แล้วนะเขาได้โบนัส damage นะครับแถมมี headshot ด้วย ตัวนี้ได้ความง่ายมากกว่าก็จริงครับแต่เขาไม่มี headshot นะ damage ก็ทำได้สูงสุดแค่ 1,000 ก็ไปติดการเพิ่ม damage เอาครับ item นะติด item เพิ่ม damage เอาถ้าอยากให้มันแรงขึ้น โอเคการโจมตีธรรมดาหมดแล้ว ทีนี้มาที่คลิกขวานะครับ Impaler Arrow อันนี้เป็นการเขาบอกว่าจะแทนที่ลูกธนูของเรานะครับด้วย Impaler เมื่อยิงออกไปนั้นจะทำการทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับแล้วก็ stun ด้วยถ้าศัตรูกันนั้นติดกับกำแพง stun 1 วิ ถ้าไม่ติดกับกำแพงก็จะไม่ stun นะครับแต่เราลองทดสอบกันดูปึ๊บกดคลิกขวาเนี่ยธนูเรามีแสงแทงนะ มาลองดูว่าถ้าไม่ชาร์จเป็นไง ไม่ชาร์จไม่ stun นะครับต้องชาร์จนะ <laughs> ลองดูกันใหม่นะต้องชาร์จเฉยเลย ปึ๊บชาร์จอย่างนี้นะ ยิงพัว เอาอ๋อเจ้าพวกนี้ไม่กระเด็นเหรอโอ้เซ็งเลย เดี๋ยวไปหาตัวที่มันน่าจะกระเด็น ผมจะทดสอบแบบว่าถ้ามันไม่ติดกำแพงอ่ะลองดูใหม่ ถ้าไม่ชาร์จนี่ไม่ stun เหรอ อ๋อ stun อยู่นี่อ๋อเป็นที่ว่าเจ้าตัว training 2ตัวเมื่อกี้มันไม่มีทาง stun หรือกระเด็นนะเพราะมันต้องยืนยิงโถเอ้ย <laughs> โอเคนะคือไม่ชาร์จก็ stun ครับอันนี้ถ้าเรายิงไปข้างหน้าอย่างเงี้ยน่ะข้างหลังสังเกตว่าตรงนั้นน่ะมันไม่มีกำแพงนะยิงเขาน่าจะไม่ stun นะครับแค่กระเด็นเฉยๆตามนี้นะ knockback เฉยๆครับ ระยะเหรอ ก็พอได้นะผมว่าระยะก็พอสมควรเลยครับระยะสำหรับหวังผลให้มันกระทบกับกำแพงอะนะดูอย่างสกายเนี่ยยิงไปยังไงก็โดนแน่นอนนะโดนขอนไม้ข้างหลังแน่นอนครับ ปุ้งเนี่ยนะติด stun ครับวิเดียวนะ แล้วก็เรื่องของความแรงก็ไม่มีความแรงนะครับสำหรับตัว skill เองนะความแรงจะขึ้นอยู่กับการโจมตีธรรมดาของเรา ถ้าเราชาร์จเต็มก็แรง 1,000 ตามที่มันเป็นครับ ปุ้งเนี่ยนะ 1,000 ครับแล้วก็ติด stun เพราะว่ากระเด็นกระทบกับกำแพงแค่นั้น skill นี้ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับมีเรื่องของระยะถ้าใช้แบบระยะสุดลูกหูลูกตาได้ด้วยไหมลองดูกัน ปุ๊บ ได้นะ <laughs> โอ้โหโกงชิบเป่งเลยนะ <laughs> โอเค คือมันขึ้นอยู่กับการโจมตีธรรมดาครับถ้าเรายิงธรรมดาโดนเนี่ยการกดใช้ skill นี้เพื่อเพิ่มพลังให้กับลูกธนูเนี่ยมันก็ยังโดนอยู่ดีนะไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ตามนะครับ กระทบกับกำแพงก็คือติด stun ทันทีเลย ประมาณนี้ skill ถัดมานะครับปุ่ม F skill นี้มีชื่อว่า withdraw นะครับ withdraw นี้เขาบอกว่าจะเป็นการกระโดดไปข้างหลังนะครับกระโดดถอยหลังกระโดดถอยหลังนั่นเองนะ และตัวเรานั้นจะเข้าสู่สถานะล่องหนนะครับเป็นระยะเวลา2วิ และในขณะนั้นช่วงที่เราถอยหลังไปนั้นจะทิ้งตัวร่างปลอมของเราไว้ที่ตำแหน่งเดิม อยู่นานถึง 3.5 วินะครับสำหรับร่างปลอม ก็เอาไว้ใช้หลบใช้หนีนั่นแหละหลักๆแล้ว ปุ๊บจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดยิงเราก็จะหายจากการล่องหนเลยนะ เอาไว้ใช้หนีเพียวๆเลยนะครับ หลอกล่อให้ศัตรูสับสนนั่นแหละเพราะว่ามันทิ้งร่างปลอมเอาไว้ด้วย เราดูกันใหม่ ปั๊บผมโดดถ้าผมไม่ยิงก็จะอยู่2วินะก็อยู่ได้แป๊บหนึ่งแต่ถ้ายิงออกไปแบบเมื่อกี้เลยมันก็หายไปเลยนะครับอย่างที่ เห็นกันนะ skill นี้ไม่มีอะไรซับซ้อนครับไม่มีโบนัส damage อะไรเพิ่มเติมใช้ หลักแล้วใช้หนีกับหลอกล่อศัตรูนั่นแหละหรือว่าใช้เวลาดู1-1กับศัตรูก็ได้ครับเพราะว่าการที่เรากด skill นี้นะมันก็จะทำให้ศัตรูเขาสับสนนั่นแหละยิงร่างปลอมเรานะ มีเวลาแค่เพียงเสี้ยววิหรือวินาที2วิเนี่ยช่วยได้เยอะครับเพราะว่าเรา ช่วงที่เรากระเด็นถอยหลังมาถ้าเรากดง้างเอาไว้อะมันก็จะ เหมือนว่าเราเตรียมพร้อมที่จะได้ยิงศัตรูฟรีๆนัดเองนะถ้าเขาหลงไปยิงร่างปลอมเรานะ เนี่ยเพราะมันง้างได้ครับนะช่วงที่เราล่องหนอยู่เราสามารถกดง้างลูกธนูได้ประมาณนี้นะ สำหรับการทดสอบ skill withdraw นะครับถือว่าโอเคเลย ถัดมานะครับ skill นี้มีชื่อว่า plant ปุ่ม Q นะตัวนี้จะบอกว่า จะเป็นการ plant ตัวเรานะคือเป็นการเรียกว่าอะไรดี plant เนี่ยมันแปลว่าพืชหรือว่ารากนะครับประมาณนั้นก็คือว่าเป็นการตั้งป้อมนั่นแหละตีใจความให้ง่ายๆนะก็คือว่าเป็นการตั้งป้อมยิงนะครับ ตัวเรานั้นจะตั้งป้อมยืนยิงอยู่กับที่เป็นระยะเวลา3วิ แล้วในระยะเวลา3วิที่เราตั้งป้อมยิงเนี่ยตัวธนูของเรานั้น จะได้รับการชาร์จนะครับ เพิ่มความง่ายของการชาร์จขึ้น 200% ก็คือทำให้ชาร์จยิงได้เร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวนะ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิกได้ครับสำหรับ skill นี้เรามาลองดูกัน กด plant ปั๊บ มันจะยิงเลยนะครับเนี่ย เราไม่ต้องกดทำอะไรนะ มันยิงรัวๆเลยนัดละ800นะครับ ทีนี้โห cooldown นานมากเลยนะ เดี๋ยวเรารี cooldown แป๊บ รีไหม ไม่รี รีสิ ไม่รีอีก เฮ้ย รีสักทีดิ <laughs> โอ้ไม่รีนะ ผมเบื่อโหมดฝึกตรงนี้แหละ ตรงนี้เมื่อไหร่จะแก้ไขเนี่ย patch นี้เขายังไม่แก้ให้ ทีนี้เรามาดูความไกลกันนะ เจ้าตัวนั้นนะ ถ้าเรากดยิงจากตรงนี้ เดี๋ยวขอเห็นทั้ง2ตัวได้ไหมลองดูครับ ปึ๊บ
A good 13.
โอ้ความไกลก็ยังเหมือนการยิงธรรมดานะ ทีนี้มันไกลแค่ไหน เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเราลองทางฝั่งนั้นกันนะ3วิครับ หลักๆแล้วเป็นท่า burst damage แหละผมว่าใช้เวลาแบบจ้าเอ๋กับ flank ฝ่ายตรงข้ามนะ หรือไม่ก็ต้องการที่จะ burst tank ฝั่งตรงข้ามให้ลงไปนอนกองเนี่ยใช้ได้เลยนะ ยิงได้หลายนัดมากๆเลยนะครับลองดูกันนะ ไกลสุดลูกหูลูกตาเหมือนเดิมครับโอ้โหโกงจริงๆนะตัวนี้พอสมควรเลยนะเรื่อง range การยิงเนี่ย ใช้ skill plant เนี่ยที่แบบว่ายืนอยู่ไกลๆแล้วเห็นศัตรูอย่างที่ผมทำแบบเมื่อกี้เนี้ย
Killing spree.
นัดละ800มันไม่ใช่เบาๆเลยนะคือเป็นสาย damage หรือว่าสาย flank แม้กระทั่ง support ก็ตามนะครับโดน skill นี้ไปชุดเดียวมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับถ้าโดนเข้าทุกนัดน่ะ ยิงได้กี่นัดเรามาดูกันดีกว่าว่ามันยิงได้กี่นัด2 3 4 5 6 7 6ได้แค่6 6นัดรวดนะครับนัดละ800คูณไปนะถ้าโดนเต็มๆยังไงก็นอนนะ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราทดสอบเรื่องการยกเลิกการใช้นะครับว่า cooldown มันจะเต็มไหมนี่คือที่อยากรู้กันนะ เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งนะ ยกเลิก cooldown เต็มครับ กดยกเลิกก่อนไม่ได้ช่วยให้ cooldown ลดลงนะครับ cooldown ยังคิดเต็มเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าการที่สามารถกดยกเลิกได้น่าจะเอาไว้ให้เราหนีแหละนะบางที บางในกรณีถ้าเราตั้งป้อมยิงแล้ว <laughs> อีกฝั่งเขาเข้ามารุมเราจริงๆเราก็ตายนะถ้าการที่กดยกเลิกได้จะทำให้เราเดินได้ครับ ตอนนี้มันเดินไม่ได้เลยกดปั๊บเรารีบหนีปั๊บแบบนี้นะ ใช้เอาตัวรอดนั่นแหละหลักๆเป็นทั้ง skill burst damage แล้วก็หลอกล่อศัตรูเอาตัวรอดได้ในตัวนะครับ skill ของ เจ้าแชมเปี้ยนตัวนี้แต่ละ skill เนี่ยผมว่ามีประโยชน์ทั้งหมดเลยนะค่อนข้างทำให้การเล่นเนี่ยคล่องตัวมากเลยอะ ถัดมามาดูที่ Ultimate นะครับ Heat Haste จะทำให้ตัวเรานั้นเข้าสู่โหมด Stealth นะครับเพิ่มความเร็วในการวิ่งขึ้น 30% อยู่นานถึง 8 วิ ในระหว่างที่ Active ตัว Ultimate อยู่เนี่ย เราจะชาร์จนะครับชาร์จการยิงได้เร็วขึ้น 50% นะครับแล้วก็จะทิ้งร่างเงาไว้ ข้างหลังเราทุกๆ 2 วินะครับ อ๋อต่อถ้าเรายิงนะครับถ้าไม่ยิงมันไม่ทิ้งเหรอเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูดีกว่า ลองดูนะ8 วิ เดี๋ยววิ่ง
Enemy
วิ่งถ้าไม่ยิงไม่ทิ้งครับต้องยิงนะยิงแล้วจะทิ้งร่างปลอมไว้ทุกครั้งที่เรายิง ประมาณนี้เลยนะเห็นไหม แบบเพียบเลยมีเป็นกองทัพเลยนะ เพราะมันอยู่นานถึง8 วินะ โอเคถ้าเราไม่ยิงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าไม่ยิงอาจจะไม่ทิ้งร่างปลอมครับแต่ถ้ากดยิงด้วยจะทิ้งร่างปลอมเอาไว้โอเค ที่เดี๋ยวเรียน ultimate แป๊บหนึ่ง เอ๊ะทำไมมันไม่รีวะ ต้องทำยังไงให้มันรีเนี่ยไอ้โหมด training เนี่ย ผมเริ่มสับสนกับการรี cooldown ของ skill แล้วนะในโหมดฝึกเนี่ย จริงๆมันต้องรีดิ นะ ยิงก่อน ปกติมันจะรีนะ ผมวิ่งๆหน่อยๆมันก็จะรีให้แล้วนะ นี่มันไม่รีอ่ะ เซ็งแล้วว่ะ นิดนึงนิดนึง เป็น bug หรือเปล่า มันเป็นเพราะว่ามันเป็นแชมเปี้ยนใหม่เหรอ จากที่ผมเคยทดสอบกับตัวอื่นมันจะรีนะครับ เวลาที่เรากลับมาที่จุดกึ่งกลางเนี่ย ตัว cooldown ทุกอย่างมันจะรีใหม่ให้ แต่เจ้าตัวนี้มันไม่รี เอาจริงๆเหรอ โอ้ไม่รีจริงๆนะ เซ็งเลยว่ะ <laughs> ยิงก่อน ยิงได้นัดละ 1% นะครับ ในการเกณฑ์ ถ้าไม่ตาย ถ้าชาร์จล่ะ ชาร์จได้ 5% นะครับ เราชาร์จยิงได้ 5% ครับ ถ้ายิงโดนนะ โอ้ชาร์จ ulti ได้ไวมากเลยเนี่ย
Legions fall to my bow.
พัวเข้าให้ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ ในระหว่างที่มันล่องหนเนี่ยยิงได้หรือเปล่า ถูกไหม พอกด ultimate แล้วเนี่ยตัวเราจะเข้าสู่สถานะล่องหนและวิ่งเร็วขึ้น
Your sight fails you.
โอ้โห เป็นเรื่องแล้วครับ ยิงได้ด้วย แถมยังล่องหนอยู่ด้วยนะ ก็คือถ้าศัตรูไม่ได้เอาจับล่องหนมาเนี่ย บอกเลยว่าบันเทิงนะ ล่องหนอยู่ถึง 8 วิอ่ะ อยู่ไกลๆนี่แบบว่าเลือกเลยอ่ะ ถ้าอยู่ เพราะว่า สำหรับการล่องหนนะครับ ต้องอยู่ใกล้ๆศัตรูเท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็นถูกไหม ถ้าอยู่ไกลๆมันจะไม่เห็น อารมณ์เหมือนสกายครับ เวลาฝั่งตรงข้ามมีสกาย ถ้าเราไม่ได้เอาจับล่องหนไปเนี่ย โอ้โห ฆ่าเขายากมากเลยนะครับ เวลาที่เขากด skill ล่องหนหรือว่าปาหมอไอ้เจ้าระเบิดควันก็ตามอ่ะ ตัวนี้นี่แบบว่า <laughs> ล่องหนแล้วยิงได้ด้วยนี่แบบ โอ้โหนะ การจะฆ่าเจ้าตัวนี้ต้องสุ่มยิงคืนเท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้พกล่องหนมา เพราะว่าการชาร์จยิงของมันเนี่ย ไกลแบบสุดลูกหูลูกตาด้วยเรื่องของเรื่อง เนี่ย กด ultimate แล้วแบบว่าสามารถฆ่าอีกฝั่งตายได้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูกันนะ ขอยิงเก็บเกรดแป๊บ มันไม่ยอมรีให้ผม น่าจะเป็น bug ของตัวใหม่นี่แหละ ที่มันไม่ยอมรี cooldown ให้นะครับ แม้จะเป็นใน training ก็ตาม โคะ ปึ๊บ ชาร์จ ยิง เนี่ย ยังล่องหนอยู่นะครับ ตัวเรายังเป็นสีฟ้าๆอยู่ในเพียงล่องหนอยู่นะ แล้วแบบมันยิง damage เต็มจากระยะไกลอ่ะ โอ้งานเข้านะครับเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนะที่งานเข้าอ่ะ สบายแล้ว <laughs> ultimate ได้แบบมีความโกงนะ เพราะทำให้ล่องหนน่ะ แล้วคือเป็นตัวที่ยิงไกลครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปประชิดด้วยอ่ะ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ ultimate นะ โอ้โห skill ของตัวนี้นี่แบบว่าดีๆทุกอันเลยอ่ะ patch หน้าผมว่าน่าจะต้องมีโดน nerf กันบ้างแหละ ที่แบบพูดทั้งที่ผมยังไม่เคยลองหยิบไปเล่นดูนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยแบบว่า skill การเอาตัวรอดมันเยอะมากๆเลย แล้วก็ damage ที่ทำได้เนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆเลยครับ damage ถือว่า เป็นที่น่าพึงพอใจเลยนะครับในหมู่สาย damage ด้วยกันนะผมว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวอื่นเลยครับ เพราะว่าการยิงและชาร์จมันยิง คือไอ้ท่าชาร์จเนี่ยถ้ามันยิงไกลๆแล้ว damage มันลดลงบ้างอ่ะมันจะยังโอเคนะผมว่ามันจะยังไม่ดูโกงนะแต่เนื่องจากมันชาร์จแล้วมันยิงแบบพุ่งทะลุทั้งฉากเนี่ยดูดิ แล้ว damage ได้เต็มเนี่ยผมมองว่ามันเริ่มโกงตัวนี้แหละ บวกกับ ultimate ที่สามารถล่องหนยิงได้ตลอดอ่ะมันทำให้ ดูค่อนข้าง overpower ไปเลยนะครับค่อนข้าง OP มากๆเลยนะครับสำหรับ Sha Lin นะ สำหรับคนที่เล่นแล้วก็ลองคิดตามนะครับหรือว่าความรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยก็ comment คุยกันได้นะครับ ผมมองว่ามัน OP มากๆเลยอ่ะเพราะว่ามันชาร์จแล้วมันยิงได้เต็มนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ loadout นะครับว่า loadout มันมีอะไรบ้าง
Sha Lin.
เดี๋ยวเรามาดูกันทุกดูของ basic ก่อนไหม ไม่ต้องอ่ะเนาะดูทุกใบเลยผมจะแปลให้ดูทุกใบอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นหรอกนะครับวันนี้เดี๋ยวไว้เล่นตอนไหนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแนะนำตัว loadout ที่เลือกใช้อีกทีนึง โอเคมาดูกันที่ใบแรกนะครับ ในฝั่งของ skill plant นะ skill ตั้งป้อมยิงนะ ใบแรกนะครับใบนี้มีชื่อว่า Darling Escape ใบนี้เขาบอกว่าจะได้ 10% Movement Speed นะครับ3วิหลังจากที่เราใช้ plant ก็คือว่าหลังจากที่เราตั้งป้อมปืนยิงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้วิ่งเร็วขึ้นครับ อยู่นานถึง3วินะ ใบถัดมาครับใบนี้มีชื่อว่า Grounded เหรอGround นั่นแหละ ก็บอกว่าเวลาที่เราใช้ plant เนี่ยตั้งป้อมยิงอยู่เนี่ยเราจะได้รับการ regen เลือดนะครับ50ต่อ1วิไอ้ท่านี้มันอยู่3วินะครับ ถ้าเอาไปขั้นแรกเนี่ยก็จะได้150นะทั้งหมด ถัดมาใบนี้มีชื่อว่า Master Archer ใบนี้ลด cooldown ของท่านี้ลงครับตรงๆนะลดที่ขั้น1ก็1วิ ก็ผมว่าก็ ทุกคนก็น่าจะเอาใบนี้ไปเล่นอยู่นะผมว่าเพราะว่า skill นี้มัน cooldown นานครับมันเป็น skill ที่สามารถ burst damage ได้แรงมากๆนะครับแล้วแต่ว่า cooldown มานานนั่นคือข้อเสีย เพราะฉะนั้นก็ควรทำทุกทางครับเพื่อให้ลด skill เพื่อให้ลด cooldown ของ skill นี้ได้นะ ถัดมานะครับใบนี้มีชื่อว่า Wind Wall ใบนี้บอกว่าเราจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 3% นะครับในระหว่างที่เราใช้ skill นี้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าการที่เราตั้งป้อมยิงเนี่ยเราไม่สามารถเดินได้ทำให้เป็นเป้านิ่งนะ การที่ติดทำให้ตัวเองโดนตีเบาลงเนี่ยก็ช่วยได้เยอะครับโอเค ถัดมาฝั่งซ้ายล่างนะครับฝั่งของสกิล Impaler Arrow ไอ้เจ้ายิงกระเด็นนั่นแหละ ใบแรกนะครับใบนี้มีชื่อว่า Quick Sand ใบนี้เขาบอกว่าจะเพิ่มอัตราการ recharge ของ skill นี้ขึ้น 5% ผมว่าน่าจะเป็น cooldown นะแต่เขาไม่ได้ใช้คำเป๊ะๆว่า cooldown นะครับเป็น recharge rate นะ 5% ที่1 level ถ้าอัพเต็มก็เท่าไหร่5 10 15 20นะครับลด cooldown ได้ 20% ก็ไปตีกันดูอีกทีแล้วกัน 20% ถ้า10วิก็ลดไป2วิครับประมาณนี้ แล้วก็ถัดมานะครับใบนี้มีชื่อว่า Run Them Down อันนี้เขาบอกว่าได้ Move Speed เพิ่มขึ้น 10% นะครับ หลังจากที่เรายิงศัตรูนะครับด้วยสกิลนี้ถ้าต้องยิงโดนด้วยนะครับhitting ก็คือถ้ายิงไม่โดนก็จะไม่ได้ Move Speed ตรงนี้นะถ้ายิงโดนก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นครับ ถัดมาครับใบนี้มีชื่อว่า Skewer ใบนี้เขาบอกว่าไอ้เจ้าสกิล Impaler Arrow เนี่ยถ้าเรายิงโดนศัตรูนะครับจะทำให้เห็นเป้าหมายเป็นระยะเวลา 1 วิ ก็ถ้าอัพไปเยอะๆก็จะเห็นนานขึ้นนั่นเองอย่างอัพเต็มเนี่ยก็จะเห็นเป้าหมายอยู่ถึง 4 วิเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเรายิงเขาติด stun เสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเขาไม่ตายเนี่ยเขาต้องกระโดดหนีแล้วแน่นอนอยู่แล้วนะจะทำให้เราสามารถ ตามไปซ้ำเขาได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ถัดมาครับใบนี้มีชื่อว่า Strike Through Strike Through อันนี้เขาบอกว่าจะ heal ตัวเรานะครับ เมื่อ เราโจมตีศัตรูด้วยสกิลนี้ heal ได้ 50 ก็เหมือนว่ายิงดูดเลือดนั่นแหละต้องยิงด้วยสกิลนี้เท่านั้นนะ ก็คือถ้าเรากดสกิลนี้ปั๊บแล้วเรายิงโดนแล้วก็จะดูดเลือดมาครับที่เลเวล1นะ50 นะ ถัดมาครับฝั่งขวาบนนะอันนี้ชื่อว่าเป็นของสกิล withdraw สกิลนี้ก็คือไอสกิลกระโดดถอยหลังแล้วทิ้งร่างเงาเอาไว้ ใบแรกครับใบนี้มีชื่อว่า Mirage ใบนี้เป็นการลด cooldown ครับตรงๆนะลด cooldown 1 วิที่เลเวล1ถัดมาครับใบนี้มีชื่อว่า Oasis ใบนี้เขาบอกว่าหลังจากที่เราใช้สกิล withdraw เนี่ยตัวเราจะได้รับการ heal นะครับ 50% เอ้ยไม่ใช่ 50% 50 หน่วยก็เพิ่มเลือดขึ้นมา 50 หน่วยครับหลังจากที่เรากดกระโดดถอยหลังไปแล้วนะ ถัดมาครับใบนี้มีชื่อว่า Run like the wind วิ่งอย่างกับสายลมนั่นเอง หลังจากที่เราใช้ withdraw แล้วเราจะได้ความเร็วในการวิ่งเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับเป็นระยะเวลา 3 วิ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้หนีนะหลักๆสำหรับใบนี้นะเพราะว่าการกด withdraw เนี่ยเราจะกระโดดถอยหลังครับถอยหลังออกมาพร้อมกับล่องหน ได้เพิ่มบวก move speed เข้าไปอีกจะทำให้เราแบบ ค่อนข้างคล่องตัวขึ้นทีเดียวนะครับไม่ว่าจะหนีมาตั้งหลักหรือว่าจะหนีมาชาร์จยิงศัตรูก็ตามนะ ใบถัดมาครับใบนี้มีชื่อว่า Shimmer Shimmer นี่เขาบอกว่า gain 10% damage reduction during withdraw stealth ก็คือเราจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 10% นะครับหลังจากที่เรากดใช้สกิล withdraw มาช่วงที่เราล่องหนอยู่นั่นเองนะ เพราะว่าบางคนมันเขาสุ่มยิงมั่วๆตามอยู่แล้วนะเพราะเขารู้ว่า คนที่เขาเล่นเซียนๆเขาจะกะได้นะว่ากระโดดถอยหลังมาแล้วอ่ะมันจะอยู่ประมาณตรงไหนถ้าเขา มีไหวพริบที่ทันนะเขาอาจจะยิงซ้ำมาจนตายได้นะผมไปลองเล่นตาหนึ่งมาแล้วนะ ไม่ใช่เกมหนึ่งก็ลองเล่นมาได้สัก 2-3 เกมแล้วแต่ผมไม่สามารถเล่นตัวนี้ทัน ได้เล่นตัวอื่น ผมยกตัวอย่างให้ฟังผมหยิบเป็นเฟอร์นันโดไปเล่นแล้วเจอกับตัวนี้ใช่ไหมผมไปตามไล่บี้ฆ่าเขาเนี่ย เผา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 ไปเนี่ยเขากดสกิลนี้เพื่อที่กระโดดถอยหลังออกไปถูกไหมล่ะเรามองไม่เห็นก็จริงครับแต่เราจะพอกะได้นะว่าเขาไปทางไหน ผมก็เผาไปมั่วๆครับโดนแล้วก็ตายแล้วนะทำไปเล่นไป เพราะว่านั่นแหละอย่างของเฟอร์นันโดมันไม่ได้ยิงไงมันเผาสามารถเผากราดเผากวาดให้โดนได้ครับ การที่มีการ์ดใบนี้จะทำให้ รับมือกับพวกประเภทนี้ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับช่วงที่ล่องหนอยู่เนี่ยจะโดนตีเบาลงครับทำให้มีโอกาสรอดตายสูงขึ้นนั่นเอง หมดไปนะมาที่ฝั่งขวาล่างนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของ Armor แล้วก็ Weapon ใบแรกครับ ใบนี้มีชื่อว่า Bull's Eye นะครับ ตากระทิงเหรอมาดูกัน เขาบอกว่าจะลด cooldown ของทุก skill ลงนะครับ 10% เมื่อเราทำการ elimination นะครับ ก็คือเมื่อเราฆ่าเป้าหมายหรือว่าช่วยเพื่อนฆ่าก็ตามนะครับจะลด cooldown ลง 10% สำหรับเลเวล1นะ ถัดมาครับใบนี้มีชื่อว่า Poise Poise นี่เขาบอกว่าเราจะมีความทนทานต่อพวก Crowd Control นะครับ CC นั่นเองมากขึ้น 5% Crowd Control ในที่นี้ก็คือพวก Stun แล้วก็ Slow ของเกมนี้นั่นแหละจะมีความทนทานขึ้น 5%ครับ skill นี้จะเหมือนของที่มีคล้ายๆกันก็จะเป็นของ Cassie เป็นนักธนูเหมือนกันด้วยนะมี skill ที่แบบว่าทำให้ตัวเองทนต่อสถานะผิดปกติพวกนี้เหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขา ให้ตัวที่แบบว่าให้แชมเปี้ยน2ตัวเนี้ยเจ้า Sha Lin แล้วก็แคสซี่เนี่ยมันมีความคล่องตัวสูงอยู่แล้วนะ ทำไมเขาถึงสร้างการ์ดที่แบบว่าทำให้โดนหยุดยากขึ้นมาใส่กับมันอีกนะ อย่างแคสซี่ก็มีกลิ้งที่ cooldown ค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวกลิ้งเดี๋ยวกลิ้งอยู่แล้ว เจ้าตัวนี้ก็มีทั้งอะไร ทั้ง ultimate แล้วก็ทั้งท่ากระโดดถอยหลังของมันก็ทำให้คล่องตัวอยู่แล้วนะ ยังจะมีแบบว่ามากัน slow กัน stun ให้อีกนะครับสำหรับคนที่ติดการ์ดพวกนี้ไปเนี่ยแทบจะไม่ถูกหยุดเลยนะ <laughs> โอเคใบถัดมาครับใบนี้มีชื่อว่า Swagger เพิ่มเลือดครับตรงๆตรงๆนะเพิ่มเลือดขึ้นมา50หน่วย ใบสุดท้ายแล้วครับใบนี้มีชื่อว่า Wanderlust ใบนี้เขาบอกว่าได้รับ Move Speed เพิ่มขึ้น 5% นะครับวิ่งเร็วนั่นแหละเพิ่มขึ้นตรงๆเลยนะ ที่เลเวล1ครับเพิ่มขึ้น 5% โอเคนี่ก็แปลให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ loadout ของ Sha Lin นะ นี้ผมมองว่า loadout ส่วนใหญ่เนี่ย support ไปทางด้านของการเอาตัวรอดทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับ Sha Lin นะไม่มีใบไหนที่แบบทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการส่วนใหญ่จะมีแบบเพิ่มเลือดนะอย่างใบเนี้ยก็เพิ่มเลือดระหว่างที่ใช้ plant อะไรอีกอันนี้ก็เพิ่มเลือดนะครับระหว่างที่ใช้ยิง stun อันนี้ก็เพิ่มเลือดระหว่างที่กระโดดถอยหลังมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเลือดตรงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะเป็นแบบว่า โดยส่วนตัวในความคิดผมมันน่าจะแบบว่าไปเป็นแบบพวกสาย flank เนาะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างคล่องตัวมากเลยครับ skill เอาตัวรอดเยอะเข้าออกได้แบบค่อนข้างง่ายแล้วก็ พวก loadout เนี่ยก็สนับสนุนไปทางด้านเพิ่มเลือดกับลด cooldown ซะด้วยประมาณนี้นะครับแต่นั่นแหละ เขาก็มาเป็นสาย damage อีกตัวนะครับสำหรับเกมนี้นะเป็นสาย damage ตัวใหม่ ก็แปลให้ดูกันแล้วนะครับทีนี้นั่นแหละผม ไม่ได้เล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้เล่นให้ดูนะเพราะว่า หาจังหวะหยิบเล่นยากมากๆเลยนะครับก็ว่าจะทำคลิปนี้ออกมาให้ได้รับชมกันก่อนนะเพื่อที่สำหรับคนที่สนใจนะครับแล้วแบบว่ายังติดมีข้อสงสัยในเรื่องของ skill แล้วก็ loadout ต่างๆนะครับ ก็แปลมาให้ดูกันก่อนเนาะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบเล่นตัวนี้นะครับถึงมันจะเพิ่งมาก็ตามนะแล้วก็นั่นแหละ ต้องแย่งกันเล่นกับคนอื่นพอสมควรเลย ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ แชมเปี้ยนตัวใหม่ Sha Lin นะครับ แล้วก็ patch ใหม่ก็ผมได้แปลให้ดูกันแล้วเนาะตัว patch note ครับ แล้วก็จากที่ไปเล่นมาก็ประมาณนั้นอย่างที่ผมได้แปลไปแหละ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ไม่มี bug ยังไม่เจอ bug นะครับทั้ง bug ม้าหายแล้วก็จอดำหลังจากที่ เป็น top play screen นะผมยังไม่เจอนะที่เขาบอกว่าเขาแก้ก็ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็ยัง confirm ได้อยู่นะครับว่าเขาแก้ให้แล้วนะไอ้ bug ม้าหายแล้วก็ bug จอดำอะไรทั้งหลายนะ สำหรับคลิปนี้คงพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อๆไปที่ผมจะทำออกมาให้ได้รับชมกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ